ตอนที่ 97 กลับมาแล้วครับ ไปเจอกับท่านโป๊ปเป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างเรียบร้อยดีนะ สำหรับตอนนี้นะ อันที่จริง ฉันมีเรื่องจะขอเธอนะ ฟีล่า อะไรเหรอ มีบางอย่างที่ฉันอยากลองไปเช็คดู ช่วยพาฉันเข้าไปในหอสมุดหลวงได้หรือเปล่า อ๋อ หอสมุดหลวงก็ดีนะ นายอยากไปตอนนี้เลยไหม จริงเหรอ ถ้าเธอไม่รังเกียจ ไม่เลย ฉันขอไปเตรียมตัวก่อนนะ เรื่องนี้มันเกี่ยวที่จะไปคุยกับท่านโป๊ปด้วยเหรอ ใช่ครับ เราคุยกันหลายเรื่องเลย ผมมีอะไรต้องไปหาสักหน่อย ไว้เดี๋ยวผมจะมาเติมของให้ทีหลังนะครับ ขอให้นายหามันให้เจอนะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย คุณจะได้เข้าไปในหอสมุดหลวง ท่านฟีล่านี่สุดยอดไปเลย อย่างนั้นเหรอ พวกเขาไม่ได้ให้ใครเข้าไปง่ายๆนะ ตระกูลคิวดัสคงจะยิ่งใหญ่น่าดู ฟีล่ากำลัง ขอโทษที่ให้คอย โอ้ น่ารักมากเลย ดูเป็นยังไงบ้าง โอ้ น่ารักมากเลยอ่ะฮะ จริงเหรอ ไม่ได้ดูโอเวอร์เกินไปใช่ไหม ไม่เลย ฉันคิดว่าเธอดูน่ารักสุดๆไปเลยล่ะแต่ว่าแต่งตัวแบบนี้เข้าไปหอสมุดหลวงได้เหรอ ไม่เป็นอะไรหรอก ฉันแค่อยากเปลี่ยนลุคดูนะ เอาละ ไปกันเลยเถอะ งั้นพวกเราฝากร้านด้วยนะ ได้เลย ไว้ใจพวกเราได้เลย เธอเคยเข้าหอสมุดหลวงมาก่อนใช่ไหม ใช่ แต่ตอนที่ฉันอยากอ่านหนังสือ ฉันขออ่านอยู่บ้านดีกว่า บรรยากาศในหอสมุดหลวงมันหนักเกินไปสำหรับฉันน่ะ งั้นเหรอ แตกต่างกับตอนที่อยู่หอสมุดในคาราสเลย จริงสิ ขอโทษที่ต้องให้ตามมาด้วยนะ ลิเลียส สำหรับนาย ฉันไม่รังเกียจหรอก ฉันไม่ได้หมายถึงอะไรแปลกๆนะ เข้าใจไหม ก็ได้ ฟีล่า จากตระกูลกิลดัก ขอเราเข้าไปได้ไหม ไม่มีปัญหา หากพวกท่านมาจากตระกูลกิลดัก ผมขอทดสอบพลังเวทของพวกท่านเพื่อให้แน่ใจ พวกเขาให้เราเข้าไปง่ายๆเลย ชื่อตระกูลของกิลดัสนี่ ยิ่งใหญ่จริงๆด้วยนะ ช่วยวางมือท่านลงบนนี้ด้วยครับ เราลงทะเบียนข้อมูลประจำตัวของท่านให้แล้ว เชิญเข้าไปได้เลย เมื่อกี้มันอะไรเหรอ ผู้ที่ได้รับอนุญาตจะมีการลงทะเบียนเวทเอาไว้นะ สิ่งที่พวกเขาจะตรวจคือพลังเวทกับตาประจำตระกูล ถ้าทั้งสองอย่างของนายถูกต้องถึงจะเข้าไปได้ แต่ฉันให้พวกเขาลงทะเบียนนายในนามของฉัน ถ้านายไม่มีฉันมาด้วย นายก็เข้าไปไม่ได้ ระบบความปลอดภัยของที่นี่มันค่อนข้างแน่นหนาเลยนะ มาที่นี่มันเป็นแหล่งรวบรวมองค์ความรู้ของทั้งประเทศเอาไว้นี่นะ อย่างน้อยก็ต้องให้ได้ขนาดนั้นนั่นละ ถึงแล้วนะลีเลียส มาหาหนังสือที่นายตามหาอยู่กันเถอะ ในหอสมุดหลวงของเมืองหลวง มันจะต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งในนี้แน่ ตอนที่ 98 แค่ยอดเยี่ยมคงไม่พอ มีหนังสือไกลสุดลูกหูลูกตาเลย ใช้เวลาทั้งชีวิต ก็ไม่น่าจะอ่านครบ แต่ว่า นายสงสัยใช่ไหมล่ะว่า จะหยิบหนังสือเล่มข้างบนยังไง ก็ใช่ ฉันรู้สึก นายรู้สึกยังไงล่ะ เอ๊ะ เราไปหาบรรณารักษ์กันดีไหม ก็ดีนะ ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ ถามมาได้เลยครับ อ๋อ แฟรี่นี่ มาทำอะไรที่หอสมุดหลวงกันน่ะ ฉันกำลังหาหนังสือประวัติศาสตร์น่ะ ที่มีเกี่ยวกับผู้กล้ากับช่างตีเหล็กไหม ผู้กล้ากับช่างตีเหล็ก ถ้าอย่างนั้นก็ แฟรี่จะเป็นคนแนะนำพวกคุณเองครับ อาจจะมีหนังสือสักเล่มสองเล่ม ที่ตรงกับความต้องการของคุณนะครับ เข้าใจแล้ว ขอบคุณมากเลยนะ นั่นสูงเอาเรื่องเลยนะ เราจะขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ย ตรงนี้เลยเลียด นี่คืออะไรนะ่ะ เตรียมตัวนะ อ๋อ โอ้ ฟีล่า <laughs> ครั้งแรกก็เป็นแบบนี้แหละ โอ้ ไปหาหนังสือกันเถอะ หอสมุดหลวงนี่สุดยอดจริงๆ ไม่มีข้อมูลอะไรใหม่ๆเลย ตอนนี้ข้อมูลก็มีแค่ เรื่องที่ท่านโป๊ปเล่าให้ฟัง แม้แต่หอสมุดหลวงก็ยังไม่มี เอ๊ะ ฮะ นั่นอะไรนะ มันตอบสนองกับ skill ของเรา มันคือ หนังสือ เอ๊ะเหรอ นายเจออะไรเหรอ ฮะ เหมือนจะเป็นภาษาโบราณนะ อ่านไม่ออกสักตัวเลย เธออ่านไม่ออกเหรอ นายอ่านออกเหรอเรื่อยๆพวกนี้คือตัวอักษรมันคือบูปิน ถึงช่างตีเหล็กคนต่อไป ข้าขอส่งต่อ ดาบที่แข็งแกร่งที่สุดของข้าให้กับเจ้า ลีเลียนเป็นอะไรไปนะมันเขียนว่าอะไร บูปินนี้ ข้าขอมอบให้กับเจ้า กู้คืนบูปิน หนทางข้างหน้า จะยากและเต็มไปด้วยบททดสอบ สร้างอาวุธใหม่ได้แล้วนั่นคือ ดาบผ่าสวรรค์